สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ มีเรื่องมา อธิบายความหรือเล่าให้ฟัง อันเนื่องมาจากกรณีที่เราได้นำเสนอติดตาม เร่งรัด นะขอประสานงาน และความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน <coughs> รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย และก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ที่เขาไม่ได้ทำผิดคิดร้ายต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ในกรณีที่มีกระแส เกี่ยวกับเรื่องของต่างด้าวหรือว่าแรงงานต่างด้าว นะในกรณีที่ออกมาเรียกร้องสิบข้อ ในกรณีที่ไปรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้า ในกรณีที่มีกะเหรี่ยงพม่านะที่ออกมาไลฟ์สดที่ตลาดบางบอน ที่บอกว่าจะล่าสาวไทย เราได้ติดตามและนำเสนอเรื่องนี้มาโดยตลอด ให้ทางรัฐบาล ทางเจ้าหน้าที่รัฐทำการสำรวจครับ สำรวจทุกพื้นที่นะฮะ แล้วถ้าพบว่าใครกระทำความผิดคนเหล่านี้ให้ส่งกลับทันที อย่าเอาไว้นะฮะ เราจะเอาไว้ก็เฉพาะแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย นั่นหมายถึงว่าเราสามารถควบคุมได้ เราจะไม่เอาแรงงานเถื่อนไว้ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตาม ที่เข้ามาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยแล้วสร้างปัญหา ทั้งการตั้งกวนตั้งแก๊ง <coughs> การ กระทำการใดๆก็ตามอันเป็นพิษเป็นภัย ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย เป็นพิษเป็นภัยต่อลูกหลานของคนไทย และเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ คนเหล่านี้ เราไม่ต้องการให้อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ส่วน ต่างด้าวที่หลบลี้หนีภัยสงครามนั้นเราไม่ไป กล่าวหาหรือไปว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น และก็ถูกควบคุมอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เราสามารถควบคุมได้ เราเชื่อเหลือเกินว่า เมื่อแผ่นดินของเขาสงบคนเหล่านี้จะกลับสู่มาตุภูมิอย่างแน่นอน ผิดกับแรงงานเถื่อนที่เข้ามา แล้วมาสร้างปัญหา ผมหลังจากที่ผมได้มีการนำเสนอเรื่องนี้มาอย่าง ต่อเนื่อง ก็ปรากฏว่ามีการร้องเรียนเข้ามาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภาคอีสานนะฮะ ทางภาคกลางสระบุรี ลพบุรี ในกรุงเทพมหานคร ทั้งเรื่องกรณีของการแย่งอาชีพคนไทยเช่นการเปิดตลาดการค้าขายอย่างออกหน้าออกตา และอีกในหลายๆกรณี ดังนั้นผมจึงขอร้องไปทางเจ้าหน้าที่รัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธร ตำรวจตม แรงงาน และทหารคือฝ่ายความมั่นคง จะต้องเร่งสำรวจอย่างที่ผมเคยบอก บอกว่าให้มีการสำรวจแล้วแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับ ไม่เช่นนั้นประเทศไทยเราจะเละเทะมากไปกว่านี้ ดีแต่ว่าด้วยบารมีของพระสยามเทวาธิราช บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี ทั้งรอเก้าและรอสิบ อันเป็นที่พึ่ง อันเป็นที่พักพิง นะภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ มันจึงทำให้คนเหล่านี้แสดงออกมาซึ่งความกักขละ แสดงออกมาซึ่งความชั่วร้าย แสดงออกมาซึ่งหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ถูกปกปิดไว้ ผมเคยบอกกับรัฐบาล หลายรัฐบาล บอกว่าต้องเร่งทำการสำรวจ เพราะเกรงว่าต่อไปในอนาคต จะเกิดความเสียหายเกิดจลาจลเกิดการก่อวินาศกรรม เราเชื่อใครไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง เพราะในพม่าก็ยังมีการสู้รบ ในพม่าก็ยังไม่สงบ ผู้นำพม่ายุคของมินองลายก็ออกมาพูด พยายามที่จะดึงประเทศไทยเข้าสู่ภาวะสงคราม พยายามที่จะกล่าวหาประเทศไทยว่าเป็นคนส่งอาวุธส่งเงินส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ให้กับชนกลุ่มน้อยนะฮะ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเราช่วยเหลือทุกฝ่ายนะด้านมนุษยธรรม แต่เราก็ถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นคำว่าพม่าที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยสกรีนเลยครับ ถ้าเป็นพม่าแท้ๆเอาออกไป หรือจะเป็นชนชาติใดก็ตามถ้าเป็นกะเหรี่ยงนะอาสายเลือดพม่าก็ต้องเอาออกไป ก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นพิษเป็นภัยนะถึงลูกถึงหลานของคนไทยที่อยู่ในประเทศ ส่วนรัฐบาลใหม่นะเราไม่แตะต้องณเวลานี้ อันเนื่องมาจากว่ายังไม่มีการตั้งครม.เรียบร้อย และยังไม่มีการเข้ามาบริหารประเทศ วันใดก็ตามเมื่อถวาย สัตย์ปฏิญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเตรียมหนังสือที่จะยื่น เพื่อ ให้รัฐบาล ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ลงมาดูแลแก้ไขให้กับคนรากหญ้าและพี่น้องชาติพันธุ์ในประเทศไทย และคนที่มีสิทธิต่างๆที่พึงได้ นั่นก็เพราะว่าเราต้องการให้มีการสำรวจและแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆเพื่อง่ายต่อการดูแลและแก้ไขปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันไม่ไกล นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของกระผมเต่านินจา ไม่ใช่ต้องการที่จะไปกวนน้ำให้คุณ ไม่ใช่ที่จะไปกล่าวหาใคร ไม่ใช่ที่จะไปใส่ร้ายใคร <coughs> แต่เราเป็นห่วงอนาคตลูกหลาน เป็นห่วงอนาคตของประเทศ ว่าต่อไปในอนาคตหากเรายังปล่อยให้อยู่อย่างนี้ คนไทยจะอยู่กันอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะนายทุนจีน หรือแรงงานจีน ที่เข้ามาแล้วยึดครอง เชียงใหม่หลายพื้นที่ครับคนไทยเข้าไม่ได้ นะเป็นย่านของไชน่าไปเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ในกรุงเทพอีกหลายจุดและอีกหลายหลายจังหวัดก็ไม่แตกต่างกัน อย่างภูเก็ตเต็มไปด้วยแรงงานต่างด้าวเต็มไปด้วย กลุ่มฝรั่งทางยุโรป ทางรัสเซีย เข้ามายึดธุรกิจของไทย ตรงนี้เราอย่ามองแต่เพียงแต่ว่าหารายได้ใส่กระเป๋าเท่านั้น เราต้องมองถึงอนาคตของประเทศชาติด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นตม.กระทรวงการต่างประเทศ นะครับตำรวจภูธรฝ่ายความมั่นคงและมหาดไทย เนี่ยคือสิ่งที่ผมเต่านินจาพยายามที่จะบอก พยายามที่จะนำเสนอ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็เพื่ออนาคตของลูกหลาน เพื่ออนาคตของชาติทั้งนั้น ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆไม่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน เกี่ยวกับเรื่องของข้าราชการหรือการเมือง เพียงแต่อาศัยความเป็นสื่อเป็นประธานมูลนิธิเล็กๆนะที่ได้รับของบริจาคมาก็นำไปช่วยเหลือช่วยเหลือใครครับเป็นส่วนใหญ่ ก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ และผู้หลบลี้หนีภัยสงครามนี่แหละครับ นะฮะ เราทำอย่างนี้มากว่า สามสี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาให้ดูภาพภาพหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของ กะเหรี่ยงพม่านะที่ไลฟ์สดที่บางบอนได้ออกมาขอโทษและก็ถูกจับกุม ดำเนินคดีและถูกส่งกลับ ส่วน กลุ่มพม่านะที่ออกมาที่สวนหลวงรเก้า ก็ออกมาขอโทษคนไทย ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปชูธงกะเหรี่ยงที่สวนสาธารณะกลุ่มนี้ยังเงียบอยู่ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตามว่า มีใครบ้างและมีวัตถุประสงค์อะไร นี่คือสิ่งที่เราพยายามกดดัน และสิ่งที่เราพยายามเสนอ จนในที่สุดทุกอย่างกำลังคืบหน้าไปอย่าง ดียิ่ง จึงอยากบอกกับพ่อแม่พี่น้องครับว่า ใครที่แนะนำผมมาว่ามีตรงนั้นตรงนี้ขอความกรุณาถ่ายคลิปสั้นๆไม่เกินห้าวินะฮะแล้วก็ภาพถ่ายส่งมาให้ผมครับ เวลาผมเอามาออกผมจะได้ชี้จุดได้ว่า จุดณที่ใดมีต่างด้าวไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะวันวอเวลานอช่วยกันครับพี่น้องครับ เพราะเราบอกได้เลยว่า ต่างด้าว นะฮะต้องเข้าใจคนไทย เข้าใจกฎหมายไทยเข้าใจแผ่นดินไทย อย่าลบหลู่อย่าเหยียดหยาม นะฮะ อย่าด้อยค่าคนไทย แล้วสิ่งที่ท่านจะได้ ดังที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ และนี่คือคลิปวิดีโอที่ผมจะนำมาให้ท่านดูทั้งสองคลิป ว่าจากแรงกดดันที่พวกเราทำ มาวันนี้ เป็นอย่างไรนั่นคือผลสำเร็จที่เรา ทำกันอยู่ และเราจะทำต่อไป จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น และคนไทยจะอยู่อย่างสงบสุข ไม่เช่นนั้น เราจะไม่ยอมหยุดอย่างแน่นอน ไปดูกันครับ ว่าทั้งสองคลิปนี้นะเขาทำอะไรยังไง และต้องกราบขอบพระคุณนะเจ้าของคลิปทั้งสองคลิปนะครับที่ผมขออนุญาตนำมาออกประกอบ รายการ นะในการช่วยกันต่อต้านแรงงานต่างด้าวเถื่อน และแรงงานต่างด้าวที่กักขละ นะมี ความพยายามที่จะก่อปัญหาให้กับประเทศชาติ เพราะเราคนไทย ถึงเวลาเรายอมให้เรายอม แต่ณเวลานี้เมื่อมันเลยเถิดและมากเกินไปเราไม่ยอมอย่างแน่นอนไปดู เรื่องราว ที่ผมนำเสนอต่อไปครับ
รูปหล่อพูดไทยได้ป่ะรูปหล่อ
พูดไทยได้ไหม
ไทยได้ป่ะนิดหน่อย
ได้นิดนิดเลยครับ
หล่อ
ได้ได้นิดนิดเลย
อยากจะบอกอะไรไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้ แต่มันเละติดต่ออย่างนี้เฉยๆเละฮันสโนสโนอย่างนี้ผมบอกว่าไอ้คนนี้มันพูดอย่างนี้ผู้ผู้ใหญ่ไทยไม่รอดแน่อย่างนี้ผมไม่ได้พูดอย่างนี้
บอกผมกลับเลย
แต่ผมเละติดต่อผมให้เละมาเสมอเละเละสโนอย่างนี้เลย
ไม่ได้ชวนให้พวกมา
ไม่ได้ชัวร์ครับ
ไปพาผู้หญิงไทยไปนอนอะไรเงี้ยเหรอ ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
ไม่ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้แต่มีคน
หรออยากจะขอโทษอยากจะบอกอะไรไหม
แต่อยากจะบอกว่าอยากขอโทษแต่ แต่ไอ้คนที่โลที่ผมไงแต่มันโลมั่วแต่มันโลไม่ถูกอย่างนี้ครับ
อ๋อครับผม
ผมก็เลยตกใจเอ๊ะทำไมคลิปผมโอ้มีคนเห็นเยอะจังเลยผมก็เลยตกใจเลยผมก็เลยเออรีบติดต่อกับเพื่อนผมก็อยากจะมาหาพี่ตำรวจครับ
ครับครับ
ครับผม
โอเคนะ
ก็คือขอโทษนะเนาะ
ครับขอโทษทุกคนครับขอโทษคนไทยทุกคนเลยครับผมผิดนะแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ผิดครับแต่ผมพูดเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
อืมคือเราพูดเล่นเฉยๆ
ใช่พูด
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวจากกรณีที่โลกโซเชียลครับได้มีการแห่แชร์คลิปของกลุ่ม อาร์ ยู เค Gang หรือหรือลักแก๊งครับซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวพม่าที่ได้มีการนัดรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้าทำให้ชาวเน็ตครับต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาที่สำคัญหลายคนสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลับไม่ออกมาชี้แจงหรือจัดการอะไรกับกลุ่มพวกนี้ ล่าสุดครับผู้ชมครับหนึ่งในรักแก๊งครับได้ออกมาขอโทษคนไทยที่ไม่ได้ขออนุญาตหลังรวมกลุ่มกันที่สวนหลวงรเก้าเผยการที่รวมตัวกันเพราะเหตุผลแบบนี้อยากให้พี่น้องคนไทยได้เข้าใจไปฟังกันครับ
ผมแค่อยากจะออกมาขอโทษถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า ไม่ได้ขออนุญาตก่อน ครับ มีกลุ่มไปรวมตัวที่ศูนย์หลวงรเก้าครับ นี่นะเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เขาเอาไปแชร์กันตอนนี้ คือวันนั้นที่พวกผมไปกันอ่ะ พวกผมไปแค่แบบแป๊บเดียวแล้ว พวกผมก็แบบไม่ได้ไปรวมตัวเพื่อที่จะมีเรื่อง หรือว่ามีเจตนาไม่ดี หรือไปก่อความวุ่นวาย ไปชุมนุมอะไรกัน ผมแค่ไปสัมมนากันครับปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งสองครั้ง สัมมนานี่คือแบบ บางที มันเป็นวันหยุดแล้วเชิญพวกน้องๆพี่ๆมา คนชาวพม่าชาวกะเหรี่ยง แบบ มาลงขันบางทีไปช่วยทางชายแดนอะไรอย่างนี้ พวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ ก็เลยอยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจ ผมด้วย ผมเข้าใจครับว่าสวนหลวงรเก้าเป็น ที่เอาไว้สำหรับพักผ่อน แต่ว่าผมก็ ให้ให้เคารพสถานที่นะครับ เคารพสถานที่เวลาพี่รปภพูด อะไรผมก็ฟังแล้วก็ทำตามกฎที่พี่รปภเขาพูด ไม่ได้ไปก่อความวุ่นวายหรือว่ารวมตัวเพื่อที่จะไปมีเรื่อง ไปอะไรกันครับ ผมก็เลยอยากให้พวกพี่ๆคนไทย เข้าใจผมหน่อยนะครับ คือผมไม่อยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจผิดนะว่าพวกผม ไปรวมตัวกันซึ่งวันนั้นผมก็ไปครับยอมรับว่าผมก็ไปวันนั้นอะ ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจผิดว่าพวกผมไปรวมตัวกันเพื่อที่ แบบไป ประท้วงหรือว่าไปขอสิทธิ์อะไรครับ ไม่ใช่ครับพี่พวกผมแค่ไป สัมมนากัน อีกอย่างนะครับวันนั้นที่พวกผมไปสัมมนากันคือแบบ มีพวกรุ่นพี่ไปเจอรุ่นพี่รุ่นน้องน้องๆอะไรกันอย่างนี้ เรียกมาพวกรุ่นพี่เขาก็ คอยตักเตือนแล้วคอยบอกพวกน้องๆว่า เออเรามาทำงานประเทศเขา เราไม่ควรแบบมาเป็นนักเลงหรือว่ามีเรื่อง อะไรอย่างนี้พวกรุ่นพี่เขาก็คอยบอกนะ เรามาทำงานในประเทศเขาเราก็แบบ ให้ให้เกียรติประเทศเขาหน่อยเพราะเรามาทำงานหาเงิน เราไม่ได้มาเป็นนักเลงหรือว่าไม่ได้มาเป็นอันธพาลในประเทศของเขา พวกรุ่นพี่เขาก็คอยสอนคอยบอก สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากขอโทษพวกพี่ๆคนไทยที่เอาคลิปพวกผมไปลงกันนะครับ ซึ่งว่าผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่าไปก่อความวุ่นวายอะไรนะครับ ก็อยากให้พี่ๆคนไทยมองอีกด้านหนึ่งด้วยแล้วก็ เข้าใจพวกผมด้วยนะครับ พวกผมไม่ได้มาก่อความวุ่นวายแบบนานๆพวกผมจะมาทีอะไรอย่างเงี้ยครับปีนึงจะมีแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองครับ แล้วผมก็ถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า พูดอะไรที่ผิดหรือว่าไม่ถูกต้องก็ขอโทษพวกพี่ๆคนไทยทุกคนนะครับ แต่จริงๆแล้วพวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดี นะครับที่พวกผมไปรวมตัวไปสัมมนากันอย่างนั้น